โอ้โหเฮ้ยโอ๊กเลยอ่ะเฮ้ยโอ๊กจริงเมื่อกี้แบบแต่จุ่มนิดเดียวเองอ่ะแม่งตืดดีว่ะหูเชี่ยพอปิดแม่งฟรีเยอะว่ะ ทดสอบมันต้องทดสอบอย่างนี้ตามคำเรียกร้องครับสำหรับ Tank300 ดีเซลที่หลายๆคนบ่นว่ามันอืดเหยียบไม่ขึ้นนะฮะอยากจะโมเครื่องใครบ่นวะ Auto Glam นี่แหละเป็นคนบ่นนะแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านเนาะก็หลังจากที่เรารีวิวเรื่องความอืดของเจ้าตัว Tank300 นะการตอบสนองเรื่องคันเร่งของตัวที่ติดรถมาเนี่ย feeling มันแหมตอบสนองไม่ทันใจวันนี้ครับแน่ในมือของผมครับนี่คือกล่องเพิ่มแรงม้าครับหลายคนคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วแบรนด์นี้เลยครับ DTE System ครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนาะที่เราติดตั้งใน Everest ใน Raptor ในตระกูล Ford เนี่ยหลายๆรุ่นมี Fortuner มี VX บ้างเนาะแต่หลักๆเราทำ Ford เยอะพอมา generation นี้นี่คือ Tank300 ดีเซลครับกับเครื่องยนต์ 2.4 เนาะที่ผมบ่นแล้วกันว่ามันอืดว่าตอบสนองไม่ดีนี่มาละปรับได้3โหมดนะครับแต่ละโหมดเลือกได้อีก6ฟังก์ชันเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับก็ test จากที่เมืองนอกเรียบร้อยได้แรงม้าเนี่ย26 ตัวกับ58 นิวตันกับราคาผมบอกราคาเลยเผื่อถ้าคนสนใจจะได้ดูต่อไง 33,400 บาทนะครับแหม เล้าใจน่าโดนไหมน่าโดนนะฮะผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะนี่เขาบอกผมเป็นคันแรกเลยนะเดี๋ยวผมกำลังติดตั้งอยู่ช่างผมกำลังติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคำถามเหมือนกันต้องตัดต่อสายไฟหรือเปล่าปลั๊กตรงรุ่นไหมอันเนี้ยไม่ต้องกังวลตรงรุ่นเป๊ะถอดได้แล้วก็คำถามที่ว่าเอ๊ะพี่นนท์ครับติดไปแล้วเนี่ยประกันเครื่องยนต์จะขาดไหมคือถ้าไม่โกหกอ่ะมันขาดอยู่แล้วนะฮะเอาง่ายคิดจะแต่งรถอย่าไปกลัวมีปัญหาอะไร Auto Glam รับผิดชอบจบนะฮะกล้ามั่นใจขนาดนี้แล้วนะฮะก็นี่ฮะมาดูโม้มาขนาดนี้แล้วอันนี้คือมาดูใกล้ๆอันนี้คือสายไฟใหม่ตัวนี้คือท้ายรางเนี่ยเซ็นเซอร์ท้ายรางนี่ปลั๊กมัน ก็คือดึงปลั๊กออกมาแล้วก็นี่ เสียบเข้าอันนี้ได้เลยปึ๊บ มันเป็นปลั๊กอันนี้ปลั๊กใหม่นะนี่ปลั๊กของเดิมรถเสียบเข้าไปปุ๊บแบบนี้ นี่คือปลั๊กตรงรุ่นคือเป็นแบบนี้ plug and play ส่วนอีกฝั่งนึงนะฮะก็เสียบกับของเดิมที่อยู่ที่รถแล้วก็เอาอันใหม่เสียบเข้าไป แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่อันนี้ปลั๊กเดิมรถปกติเสียบที่ตัวรถอันนี้ปลั๊กใหม่ก็มาเสียบที่ปลั๊กตัวรถปลั๊กใหม่เสียบที่ตัวรถเนี่ย เขาเรียก plug and play ก็คือมันก็จะวนแบบนี้คือมันเอาสัญญาณเข้าวิ่งไปหาที่กล่องนะแล้วก็วนกลับมาหาที่เครื่องยนต์อีกทีหนึ่งปลั๊กทั้งหมดมี3จุดนะครับ ตรงนี้1จุด2จุด camshaft ตรงนี้ท้ายนี้ ก็คือท้ายราง boost เทอร์โบแล้วก็ camshaft มี3ตำแหน่งแค่นั้นเองส่วนอีกปลั๊กหนึ่งก็คือเสียบตรงนี้นี่ เสียบเข้ากับตัวกล่องของ DTE ใหม่แล้วก็เราก็ติดตั้งแถวนี้แหละ เนี่ยงานติดตั้งประมาณนี้ง่ายๆเลยไม่ได้ยากเลยนะครับปลั๊กตรงรุ่นแล้วก็มีจุดยึดสายไฟแรงต่างๆเนาะแล้วก็ไม่ไปทำร้ายเครื่องยนต์ปลดล็อกบางจุดเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปลองด้วยกันนะฮะหลังจากนี้นะฮะว่า ดีขึ้นไหมแตกต่างจากที่ใส่คันเร่งอยู่แล้วขนาดไหนเอาเป็นความรู้สึกผมแล้วกันนะล้วนๆเลยประมาณนี้เราไม่โกหกอยู่แล้วแต่อยากขายนะบอกไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราให้ช่างประกอบก่อนไอ้ที่เห็นถอดล้อนี่ไม่อะไรนะยางรั่วตั้งแต่ไปทริปเขากระโจมมายังไม่ได้ป่ายางเลยวันนี้ได้ป่าแล้วนะฮะโอเคอ่ะจะให้ช่างติดตั้งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไป test กัน มาเสร็จแล้วครับก็จุดตำแหน่งยึดเนี่ยของเราก็จะติดบนฝากล่องฟิวส์เอเวอเรสต์ก็ติดอยู่บนกล่องฟิวส์นี่ติดตรงนี้มีโหมดให้เลือกเนี่ยนะกดบวกกับลบค้างไว้แบบนี้ครับหรือให้ไฟติดครบปึ๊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 บแบบนี้ก็คือจะเลือกโหมดได้นะครับโหมดที่ผมเลือกตอนนี้คือแบบ red เลยแรงสุดนะแรงสุดดูยังไงจะมี3ตุ่มขีดตรงนี้ครับคือสุดเลยถ้ากดลบมันก็จะลดลงไปแบบนี้เห็นปะ อันนี้คือสุด อ่ะลดลงไปอย่างนี้แล้วก็สามารถลดได้อีกในแต่ละโหมด ลดได้อีกนะนี่คือลดแบบเบาหน่อยในโหมด red ของสีแดงตัวนี้ สมมติเราจะเปลี่ยนโหมด Eco ปิด Red Sport Sport ก็เลือกได้เห็นปะ3ขีด ก็ Eco เลือกได้3ขีด ผมเลือก Red แล้วกันแรงสุดเลยจะได้รู้ว่ามันแรงแค่ไหน3ขีดอย่างนี้เลย ไปเราไปลองขับกันดีกว่าว่าจะตอบสนองแล้วแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนไปลองกันให้ดูคันเร่งนิดนึง คันเร่งตอนนี้ ผมดึงออกมานะให้ดู ผมปรับเป็น ที่ผมชอบตอนที่ใช้ก็คือแค่เนี่ยโหมดสีเขียวคือ Eco เนี่ย จริงๆมันเพิ่มได้อีกเป็นสปอร์ตตัวนี้แล้วก็ Red ใช่ป่ะแต่ Red ว่ามันแรงไป เอาแค่ Eco ตัวนี้พอ2ขีดแบบนี้ ไปเราไปลองกันดีกว่า เดี๋ยวขอลองแบบยาวๆดูนะนี่เพิ่งออกตัวมา คือคันเร่งอ่ะมันทำให้รู้สึกว่า ดีจากเดิมเนี่ยผมให้ความรู้สึกแบบ 60-70% เลยนะอันนี้แบบไม่ได้โกหกแล้วมันดีกว่าเดิมจริงๆคือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ ถ้าผมเทียบกับ1.9 แล้วกันเครื่อง 1.9 เคยขับออกจากโชว์รูมมาเนี่ยถ้าคนเคยขับนะจุ่มคันเร่งแม่งครึ่งหนึ่งกว่ารถจะไปอ่ะ แต่พอใส่คันเร่งไฟฟ้าแม่งขับดีเลย
ใช่ครับ
แปลกปะ
รอบมันมาไวขึ้น
Tank300 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
หน่วง
หน่วงเยอะจัดก็ รู้สึกมันตืดขึ้นอ่ะอันนี้คือผมเหยียบแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง ลองดู นี่แรงสุดเลยนะ ปื๊ด
ใช่
มันดึงขึ้นอ่ะมันดึงขึ้นอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกดปุ๊บมันตืดเดี๋ยวเราลองแบบว่าจอดออกตัวดูดิว่ามันแบบมันตืดขึ้นกว่าเดิมไหมแม่
ใช่คือมันขับสบายขึ้นน่ะเราไม่ต้องไปกดขยี้มันเยอะ
ใช่ใช่ ของเดิมมันต้องเหยียบลึกจริง
ใช่
อันนี้เหยียบน้อยละเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าออกตัวดู ก่อนหน้านี้นะที่ขับอ่ะเกียร์มันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้มันแบบเอ้ยเอ้ยได้ว่ะนี่จุ่มเลยนะนี่จุ่มเลยนะ
แรงม้ากับแรงบิดมันมาเยอะกว่าเดิม
26 ตัวไม่น้อยนะ
26 ตัวแรงบิดก็ 50กว่านิวตันไม่น้อยครับ
ไม่น้อยนะเยอะนะ
ไม่น้อย
จ่ายเงิน 30,000 กว่าได้28ตัวเอ้ย26ตัว
ใช่
กับแรงบิดอีก50กว่านิวตันเมตร
และอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ over spec เครื่องยนต์ด้วย คือทุกอย่างมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เครื่องยนต์รับได้ อ่า
คือเยอรมันเขาคิดมาแล้วล่ะว่า
ใช่
limit เท่านี้ผมให้มาเต็ม max แล้ว
ใช่
โอ้โหเฮ้ยโอ๊กเลยอ่ะเฮ้ยโอ๊กจริงเมื่อกี้แบบแตะจุ่มนิดเดียวเองอ่ะขออีกทีขออีกทีอีกทีชอบชอบชอบของเดิมทำไม่ได้นะบอกก่อนของเดิมไม่ตืดนะบอกก่อนเลยเจ๋งว่ะ เฮ้ยไง น่าจะได้ยินอยู่นะในคลิปอ่ะ ก็คือ เนี่ยลองออกตัวแบบ 3-4 รอบเนี่ย แม่งตืดดีว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ จะบอกว่าว้าวกว่าเอเวอเรสต์ก็คือมันอย่างนี้เอเวอเรสต์แม่งฉลาดด้วยการที่เหยียบเบรกและออกคันเร่งเงี้ยมันล็อก <laughs>
ใช่
มันเหมือนมันไม่ยอม ให้ลื่นอ่ะ
ใช่ครับ มันบล็อกอยู่
มันบล็อกแต่ไอ้รุ่นเนี้ยเดี๋ยวลองดิลองปิด traction ดิผมรู้ว่าผู้ชมมาชอบให้ผมทำแบบนี้เดี๋ยวผมปิด traction กันนี่ แหมปิดแล้วนะนี่ traction เมื่อกี้ traction มันกระพริบไม่ตืดไม่ตืดพอ เฮ้ยหูเชี่ยพอปิดมันฟรีเยอะว่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่ะดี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 ชอบชอบชอบมันตืดจริงตืดจริงตืดแบบตืดเห็นเลยอ่ะของเดิมทำไม่ได้อ่ะ อุ้ยเชี่ยสับสองรอเลยอ่ะเกียร์มันฉลาดว่ะ เอเวอเรสต์ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่โอ๊ก
ใช่
เอเวอเรสต์ต้องเหมือนแบบสาดโค้งด้วยแล้วก็ดึงคันเร่งมันถึงจะร้องอ่ะรอบมาโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวผมลองเพิ่มโหมดคันเร่งดิให้มันตืดอีกเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น race เลยเนี่ยอ่ะนี่ race เลย นี่ race เลยนะผมบวกไปอีก2 3เลยอ่ะ race ดูความตืดมันดิ ไป เดี๋ยวผมลองเป็น manual นะนี่เกียร์5ปื๊ด6โอ้โห รุ่นนี้มี9เกียร์เดี๋ยวลองออกตัวใหม่ดิแบบลองไปแบบ manual ดูดิคนนำเข้านี่ยังเสียวอยู่เลยนะไม่ได้คิดว่าจะมาขนาดนี้งงเนี่ยงงต้องเชือดเอามาเชือด
เสียวอยู่ แกไม่รอดแน่
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองอีกทีหนึ่งปิด traction ก่อนนี่ปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็น manual รถเรามีระบบเว้ยไปนะ นี่ burn ยางได้ด้วยเว้ยไป ไปไงเย้โคตรแรงอ่ะ เฮ้ยตื้อจริงนี่ผมเป็น manual นะเกียร์มันเลยค้างนิดนึง ตื้อจัดอ่ะตื้อจัด เราจะได้รู้เลยไงว่ากล่องมันจะ error มันจะ hang อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ทดสอบมันต้องทดสอบอย่างนี้มา ไปครับ โอ้โห มันว่ะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วจ่าย 33,400 เนี่ยโคตรตืดบอกเลยล้อ20ยาง RT ผ้าใบ8ชั้น burn ยางได้อะของจริงว่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือตืดกว่าเดิมแบบเยอะจริงก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่แบบอยากให้รถแบบตอบสนองดีขึ้นนะ เปลี่ยนคันเร่งไฟฟ้าก็เห็นผลแล้ว แต่ถ้าแบบ คนที่อยากจะให้รถคันนี้ตัวเองไปใส่ล้อใหญ่มาไป ทำอะไรก็ช่างใส่อ c เซสซอรี่รถดูเทอะทะอืดอาดอุ้ยอ้ายคันเร่งมันตอบสนองดีก็จริงแต่มันยังรู้สึกอืดอ่ะนี่กล่องเพิ่มแรงม้าครับตืดจัด รู้สึกแบบตืดจริงๆมาบอกเลยแต่ไม่ได้ปลดล็อกความเร็วนะบอกก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็คือความเร็วมัน
ความเร็วปลายคือก็ล็อกเท่าเดิมถ้ามันล็อกเอาไว้
รุ่นนี้มันล็อกที่100วันนั้นลองมัน170กว่า
แต่ไวขึ้น
แต่ไวขึ้นจริงเนี่ยรู้เลยว่าแบบมัน แหมแรงดีว่ะพูดแล้วก็หาว่าอวยนี่เรื่องจริงอะเนี่ยเอามาลองก่อนเลยมาลองรถผมก็ได้มา ใครอยากจะเปลี่ยนอะมาลองรถผมก่อนเปลี่ยนนะเขาจะจ่ายตังค์ตั้ง30,000 กว่ามา test ได้
มา test เลย
สำหรับส่วนรับประกันเครื่องยนต์นะฮะคือเราจะไม่โกหกว่ามันประกันไม่ขาดอะคือแต่งอะไรประกันขาดตรงนั้นผมบอกแบบนี้นะฮะส่วนรับประกันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ทางผมนะดูแลให้คือทำแค่นี้มันไม่พังหรอกมันเต็มที่สมมุติว่าขับไปไฟเครื่องโชว์จะแก้ยังไงอันเนี้ยเอาตรงเลยร้านอย่างผมก็จะ support ให้ก่อนหรือถ้ามันแบบโหเปลี่ยนอะไรเยอะจริงๆเราถอดเดิมแล้วทำคืนเราคุยกับศูนย์ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะไม่โกหกแต่ผมพูดในความหลักความเป็นจริงว่าหลักปฏิบัติมันประมาณนี้นะฮะการรับประกันของกล่องเท่าไหร่นะ
5 ปีครับ
เฮ้ยรับประกัน5 ปีเหรอโอ้โหรับประกันโหดจังวะ
ใช่5ปี 5 ปีเต็มเลยครับ
รับประกัน5 ปีเต็มนะฮะแล้วก็ service ดูแลเราก็ดูแลฟรีแล้วเนาะ
ดูแลฟรีใช่
ปรับเซ็ตจริงๆไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยอ่ะ
ไม่ต้องปรับเยอะเลยครับ
คือมันก็แค่
โปรแกรมตรงรุ่นอยู่แล้วเราก็อยากได้แรงเราก็ปรับโหมดแรงไปเลยทีเดียว
ทีเดียว
จบ
คันเร่งก็รับประกันเหมือนกันเนาะ
รับประกัน5 ปีเหมือนกันครับ
รับประกันเหมือนกันนะครับโดยรวมประมาณนี้แล้วกันเนาะชอบไม่ชอบไงหรืออยากมีคำถามอะไรลองเม้นต์กันแล้วกันเนาะสำหรับแบรนด์
ใช่
TDE กับ กล่องเพิ่มแรงม้าคันเร่งไฟฟ้าฝากไว้ประมาณนี้ครับ โอเค